โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมได้รับข้อความจาก YouTube นะครับว่า มีเคล็ดลับใหม่มาฝากก็คือเปลี่ยนวิดีโอของคุณเนี่ยให้เป็น Shorts ได้ง่ายๆนะครับหมายความว่าคลิปที่เราเคยลงใน YouTube นะครับก่อนๆนู้นนะครับเราสามารถที่จะเอามา เลือกคลิปแล้วมาตัดให้มันสั้นลงนะครับเพื่อให้ คนเนี่ยเข้าถึงได้มากขึ้น นะครับเห็นไหมครับ แต่อันนี้เราจะต้องทำในสมาร์ทโฟนนะครับก็คือ นี่ครับขั้นตอนที่ 1 ก็คือเปิดแอป YouTube มานะครับแล้วก็เลือกวิดีโอจากช่อง นะครับเสร็จแล้วก็คลิกตัดต่อเป็น Shorts นะครับเพื่อแชร์ไฮไลท์ความยาวไม่เกิน 60 วินาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดู ว่าในสมาร์ทโฟนเป็นแบบไหนกันนะครับ เราก็เปิดไปที่แอป YouTube นะครับ ไปที่ช่อง YouTube ของเรานะครับผม ไปที่ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เลือกมาสักหนึ่งช่องเลือกสัก มาสักหนึ่งคลิปนะครับเป็นตัวอย่างแบบนี้อันนี้คือเป็นคลิปที่เราลงในช่องนะครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่าสร้าง นี่ครับ สร้างนะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วก็ ตัดต่อเป็น Shorts นี่นะครับ กดไปเลยครับตัดต่อเป็น Shorts นะครับเสร็จแล้วเราก็
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
อาจจะทำการ นี่ครับขยาย นะครับ ประมาณไม่เกิน1นาทีนะครับ ขยาย นี่มันจะขึ้นประมาณ 60 ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วก็สามารถ
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
เราก็อาจจะ
นี่ก็
ถัด
จริงก็
เอาเฉพาะ คลิปที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ เพื่อที่จะแชร์ นะครับให้คนเนี่ยเข้าถึง คลิปต้นฉบับ นะครับ
กำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สมมุติว่า
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ผมเอาตรงนี้เลยผมขี้เกียจขยับผมก็เอาประมาณนี้แหละ
นี่ก็
นะครับหลังจากนั้นก็
จริงก็เป็นวันหยุดนะครับแต่ก็มาทำงานนะครับ
ให้เรากดถัดไปนะครับ มันก็จะทำการประมวลผลเพื่อ ตัดคลิปย่อคลิปของเรานะครับให้เหลือแค่ 60 วินาทีหรือไม่เกิน 1 นาทีนั่นเอง นะครับ เมื่อเราแชร์คลิปที่เราตัดแล้วเนี่ยเวลาคนอื่นเขาเข้ามาดูคลิปนะครับเขาอาจจะดูความยาวเต็มของคลิปเขาก็จะ สามารถเข้ามาดูคลิปต้นฉบับ นะที่เราตัด ออกไปได้นะครับ นี้เราให้มันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง หลังจากนั้นเราจะเพิ่ม
นี่ก็
พวกข้อความ
เป็นวันหยุดนะครับแกก็มาทำงาน
ไทม์ไลน์ตัวกรองอะไรก็แล้วแต่เรานะครับใส่ข้อความใส่อะไรให้มัน
นี่ก็ ไปตัดทรง มาใหม่นะครับ ไงครับ ดูดีกว่าเดิมนะครับ
ดูมีสีสันนะครับ เมื่อโอเคแล้วเราก็กดถัดไปนะครับ
ไม่มีใครชมก็ชมเองนะครับ ตอนนี้ก็
โอเค ตรงนี้เราก็ทำการเพิ่มรายละเอียดให้กับวิดีโอนี้ นะครับ สมมติว่าผมจะเพิ่มว่า ตัดผมใหม่ ตัดผมใหม่แล้ว ครับ เป็นไงบ้างครับโอเค แล้วแต่เราจะตั้งครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็กดอัปโหลดวิดีโอสั้น โอเค ตอนนี้มันก็กำลังอัปโหลดวิดีโอ เราก็กดดูวิดีโอครับ นี่มันก็จะมาที่หน้า YouTube เพื่ออัปโหลด นะครับ เมื่อมาอัปโหลดเสร็จแล้วเราลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหนนะครับ ท่านใดที่รับชมอยู่ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม ขออนุญาตสต็อปแป๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็ประมวลผล เรียบร้อยนะครับ 100% เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันนะครับ ปั๊บ รู้สึกจะช้านิดหนึ่งนะครับ โอเคกดเข้าไปดูครับ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็
โอเค
จริงก็เป็นวันหยุดนะครับ แต่ก็มาทำงานนะครับ วันนี้ก็นี่ครับไปตัดทรงผมมาใหม่นะครับ เป็นไงครับ ดูดีกว่าเดิมนะครับ
โอเค ประมาณนี้นะครับ
ไม่มีใครชมก็ชมเองนะครับ
มันอาจจะ
ตอนนี้ก็
ไม่แน่ใจว่ามันจะย้อนไปดูคลิปเต็มยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ
กำลังเดินทางกลับนะครับ
อาจจะเป็น คลิปที่เราเคยลง
ไปเตรียมตัวเพื่อออกกำลังกายนะครับ
ก่อนๆนะครับถ้าคลิปไหนมีความยาวเราก็สามารถตัดให้มันเป็น YouTube Short ลงแบบนี้
นี่ก็ฝนตก เป็นรินนะ ครับแต่ก็มีชาวบ้านนะครับ
นะครับ
ชาวบ้านมาหาเห็ด
โอเคนะครับ
กันเยอะมาก
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่า
ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ และสิ่งสำคัญก็คือถ้าคลิปไหนเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย ก็ควรที่จะไปทำการ เปิด สร้างรายได้นะครับ ตอนนี้ของผมมันเป็นสีเทาสีดำอยู่นะครับ ไปเปิดให้มันเป็นสีเขียวๆโดยใช้ YouTube Studio ก็คือเป็น หลังบ้านนั่นเองนะครับ ในการเปิดสร้างรายได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปศึกษาทำกันดูนะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์ก็ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ